มันก็จะเหมือนกับเราเคาะด้วยนะครับ นี่นะครับบาวาล์วกินหน้าเต็มเลยนะครับ ของใบวาล์วก็กินหน้าเต็มไม่เป็นเส้นนะครับ โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับทุกๆคนนะครับผมมาบดวาล์วกันแบบง่ายๆนะครับผมแล้วก็รวดเร็วมากที่สุดนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมนะครับ ใช้จุกลมตัวนี้นะครับ ซึ่งจุกลมตัวนี้มันก็จะเป็นจุกลมสำหรับ ล้อรถยนต์นะครับ ซึ่งแน่นอนล่ะครับสำหรับบางคนมันก็หายากใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้นะครับมันมี อุปกรณ์ที่สามารถทดแทนเจ้าสิ่งนี้ได้นะครับผมซึ่งหาง่ายมากกว่าตัวนี้นะครับผมนั่นก็คือตัวนี้จะเป็น หัวจุ๊บ ยางรถมอเตอร์ไซค์ของเรานั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถหาได้ง่ายแน่นอนนะครับเนาะสำหรับใครที่ใช้มอเตอร์ไซค์อยู่นะครับผมหรือว่าถ้าหาไม่ได้จริงสามารถไปหาได้ที่ร้านซ่อมนะครับ ก็ขอเขาก็ได้นะครับคนดูนะครับผมขอซื้อก็ได้ ซึ่งมันก็ไม่กี่บาทหรอกนะครับ สามารถให้หาได้จากยางที่มันรั่วหรือเสียแล้วนะครับเนาะแล้วก็มาตัดเอาจุกประมาณนี้นะครับ นี่ให้มันได้แค่นี้ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ที่เราจะต้องหาเพิ่ม นั่นก็คือสปริงนะครับ นี่ตัวนี้ สปริง ใช้ ความแข็ง ไม่แข็งมากนะครับ นี่ นิดหน่อยนะครับ สปริงเอามาทำอะไร เดี๋ยวรอชมนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะเป็นกากเพชรที่เราจะต้องใช้ในการบดวาล์วนะครับ ผมก็ขาดไม่ได้นะสิ่งนี้นะครับ กากเพชรนะครับ แล้วก็สว่านนี่เป็นสว่านแบบนี้นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องเอาไว้สำหรับหล่อลื่นนะครับ มาเดี๋ยวมาดู บ่าวาล์วที่เราจะบดกันวันนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าบ่าวาล์วที่ผมจะนำมาบดวันนี้มันก็ เป็นลักษณะที่มีตามดนะครับ ตามดเยอะมากเลยนะครับ ฝานี้ก็จะเป็นฝาที่ผมจะนำไปใส่กับรถใช้งานจริงนะครับ อันนี้ก็ปรับแต่ง หน้าฝาให้มันเรียบนะครับ ก็อันนี้ก็ ไปทำการกลึงมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตเห็นว่าบ่าวาล์วไอเสียของผมนะครับ มีตามดอยู่รอบๆเยอะมากนะครับ ซึ่งถ้าเราใส่ไปแบบนี้นะครับ รับรองเลยว่ารั่วแน่นอนนะครับ ทีนี้เราก็จะมา ลองทดสอบวิธีการบดวาล์วแบบใหม่นะครับ ผมนั่นก็คือการใช้ จุ๊บลมมอเตอร์ไซค์นะครับ มาช่วยในการบดวาล์วของเรานะครับ ผมซึ่ง อันดับแรกนะผม สิ่งที่เราต้องทำก็คือการ ปรับหน้าจุ๊บยางตรงนี้นะครับ ให้มันเรียบโดยการใช้กระดาษทรายแล้วก็ขัดไป แบบนี้นะครับ เพื่อให้เรียบ เวลาที่เราใช้กับ หน้าใบวาล์วนะครับมันจะได้ติดแล้วก็แนบสนิทนะครับนี่แบบนี้ได้แล้วนะครับ เอาพอประมาณนี้ก็พอนะครับ เรียบๆแบบนี้ทีนี้นะครับ เราก็จะใช้ สปริงตัวที่เราเตรียมไว้นะครับตัวนี้ เล็กๆแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่ก้านวาล์วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ได้แบบนี้เลย แล้วเราก็ ชโลม น้ำมันหล่อลื่น ที่ก้านวาล์วลดการเสียดสีนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปกับหลอดวาล์วจะเห็นว่าวาล์ว มันจะไม่ลงไปแนบสนิทนะครับสามารถ แบบว่า ดีดขึ้นดีดลงได้นะครับเวลาที่เราบดวาล์วมันก็ จะทำให้เราแบบว่าคือเหมือนกับเราเคาะด้วยนะครับนี่แบบนี้เวลาที่เรา บดวาล์วเนาะนะครับทีนี้เราก็จะใช้ ตัวนี้เลยจุ๊บลมใช้กาวร้อนนะครับติดไปที่ ใบวาล์วแบบนี้ แล้วก็ใช้จุ๊บลม ติดเข้าไปแบบนี้ได้แล้วประมาณนี้นะครับเห็นไหม มันก็จะเหมือนกับเราเคาะด้วยนะครับนี่ ทีนี้เราก็ ใส่กากเพชรนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันหล่อลื่น เข้าไปตรงบริเวณบ่าวาล์วนะครับนี่ ใส่ไปแค่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป หมุนนิดนึงนะครับหมุนก่อนนิดนึง ให้น้ำมันเครื่องมันกระจายทั่วๆไปบริเวณบ่าวาล์วนะครับทีนี้เราก็จะมาใช้ สว่านนะครับ เป็นเครื่องมือช่วยในการหมุนนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้ ล็อกสว่านให้แน่นทีนี้เราก็ จะมาบดกันนะครับมาดูซิว่ามันจะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับผมกับวิธีการบดวาล์วแบบนี้พร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยครับ ก็ในระหว่างที่เรา ปั่นสว่านนะครับก็ไม่ต้องกดสว่าน ลงไปมากนะครับผมไม่ต้องกดลงไปแรงมากเนาะเอาแค่แบบว่าแค่หน้าสัมผัสระหว่างบ่าวาล์วกับใบวาล์วนะครับผมให้มันแตะกันนะครับความรู้สึกคือให้มันแตะกันแค่นิดเดียวนะครับผมเราไม่ต้องการที่จะแบบว่าให้บ่าวาล์วมันซุดลงไปเนาะนะครับมาทำกันต่อครับคนดู นี่นะครับ เร็วช้าก็อยู่ที่เรานะครับกะจังหวะเอานะครับ แล้วก็โยกขึ้นโยกลงด้วยนะครับในระหว่างที่ เราบดนะครับ เราไม่ได้แช่แบบตลอดนะครับคุณดู โอเคนะครับผมก็ใช้เวลาแค่นิดเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ที่ออกมานะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เห็นไหมครับว่าหน้าสัมผัสของ ตรงที่ บริเวณใบวาล์วนะครับเห็นไหม หน้าสัมผัสกินเต็มนะครับ กินเต็มเลย แบบนี้คือไม่รั่วแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาเช็ด ในส่วนของ บ่าวาล์วที่ฝาสูบกันบ้างนะครับ ว่ากินเต็มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดคราบกากเพชรออกให้ดูนะครับ เห็นไหมครับคนดู สังเกตเห็นว่าการกินของ บ่าวาล์วนะครับมีความเรียบสม่ำเสมอกินเต็มองศาของใบวาล์วเลยนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับผมคนดูคืออุปกรณ์ก็สามารถหาได้ง่ายมากๆครับผมอยู่ใกล้ๆตัวเราเลยนะครับผมจุบลมจุบยางก็เป็นจุบยางของมอเตอร์ไซค์นะครับผมหาได้ง่ายแล้วก็สปริงตัวนี้ก็จะเป็นสปริง ของปากกานะครับผมนี่แล้วก็เอามาตัดแค่แบบว่าสั้นๆแค่นี้เองนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากมายนะครับสามารถหาได้ง่ายนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์กับช่องNuT EATo ด้วยนะครับผมไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ไป